ถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ราคาใบละ สามสิบห้า บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สิบ ใบ สี่ร้อย บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งทำเป็นออเดอร์แบบนี้นะ วันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะ คุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเป็นผู้เกษียณเนาะมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ของชำร่วยคุณพี่จ๋าวันนี้ค่ะ เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นถุงผ้านะคะจำนวน ห้าสิบ ใบค่ะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลย แต่ข้อความตรงนี้คุณลูกค้าว่าไม่เป็นไรนะคะ ให้ใช้แบรนด์โลโก้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยนะคะ เราก็แล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เป็นสินค้าพร้อมส่งก็จะเป็นถุงผ้านะคะ ที่เป็นลายผ้าขาวม้านะที่เป็นลายผ้าขาวม้าค่ะ แล้วก็กระเป๋าใส่โทรศัพท์ด้วยนะ มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์สวยๆด้วยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ งานออเดอร์สั่งทำนะคะ รองานประมาณนะคะ หนึ่ง สัปดาห์คุณลูกค้าขาไม่เกินนี้ค่ะ ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์จ้ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
ในปั๊มสามแยก
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ
สี่แยก
ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีนะ คุณพี่จ๋าจัดส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวนะคะ เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มทุกกรณีค่ะ คุณลูกค้าจ๋ารวมไปถึงนะคะ มีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อนะคะของที่ระลึกนะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานบุญไหนๆนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะ ถ้าเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่ระลึกงานเกษียณ แต่ถ้าเป็นเดือนตุลาคมนะคะ เดือนหน้านะคะ สัปดาห์แรกของเดือนนะคะ คุณพี่จ๋าสัปดาห์แรกสัปดาห์แรกของเดือนใช่ไหมก็จะเป็นช่วงใกล้แล้วใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นออกพรรษาใช่ไหมแล้วก็จะมีบุญกฐินนะคะ บุญกฐินเนี่ยสามสิบวันใช่ไหมสามสิบวันเต็มๆเลยใช่ไหมคะคุณพี่จ๋าถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะกำลังมองหาของที่ระลึกนะคะ
สะดวกสบายมีที่จอดรถ
ของชำร่วยนะ คุณลูกค้าจ๋าให้ทางร้านของเราจัดทำให้ อยากได้เป็นถุงผ้า อยากได้เป็นกระเป๋าสตางค์อยากได้เป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์บอกได้เลยคุณพี่จ๋ามีงานผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมาย มีผ้าขาวม้า มีผ้าพันคอขาวม้านะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกชมเลือกช็อปกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะ งานบุญงานบวชงานแต่งคุณลูกค้าจ๋าให้ทางร้านของเราจัดทำเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะ มีมากมายหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันเพิ่มเติมด้วยฝากด้วยละกันนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณลูกค้าสามารถแวะมาดูแวะมาชมก่อนได้ ฝากแนะนำบอกต่อกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ กดแชร์ด้วยนะ